พี่น้องสิพาขุดมันเนาะจ้ะ มันนั่น มันเขากำ โอ้ย มันเขากำซุ่มหัวใหญ่ๆแม่จันซุ่มมัน อันนี้ปลูกใส่อันกระถาง แต่ว่าปีนี้มันแล้งน้ำก็บ่ได้หดจักเทีย เบิ่งมันสิลงหัวบ่จัน ปลูกใส่อัน บ่แม่นกระถางอันปลูกใส่อัน อันนั้น ปลูกใส่ตะกร้า เบิ่งจ้าสิกึ่งออกมาให้เบิ่งบัดนี้ กึ่งออกมาให้เบิ่ง ว่ามันสิลงหัวบ่น้ำบ่ได้หดจักเทียพี่น้องแล้งก็แล้งปีนี้ มันสิเท่หวังสิ จังบ่ได้ขุด เลย คันคู่เทียคันเฮาปลูกลงดินนี่มันสิหัวบักใหญ่ แต่มันสมบูรณ์ เอ้าสับซ้ำ หัวเละๆ นี่จ้ะ หัวบ่ใหญ่ปานใดผู้เทียมันสิหัวห้าว แต่ใด ปลูกใส่ห้าหก ตะกร้า ทดลองเบิ่งจ้ะดินแกนดินหยังกะเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหันขึ้นอยู่กับเฮาบำรุงดอก เนี่ย อันนี้มันหัวบ่ใหญ่ แต่ว่าบ้านพี่น้องจักว่าเขาเจ้าสิเอิ้น ว่ามันอีหยังล่ะเนาะจ้ะนี่ บ่ได้บำรุงบ่ได้เอาปุ๋ยเอาหยังใส่ ได้กินซ้ำนี่ก็ถือว่าบุญแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ น้ำบ่ได้หดปุ๋ยบ่ได้ใส่ แล้งก็แล้งมันเป็นหัวให้ซ้ำนี่ก็ยังว่าดีเด้เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งจ้ะบัดนี้ เอามาเบิ่งพี่น้องบัดนี้หัวมันจ้ะนี่ นี่หัวมัน นี่แม่จ้ะ หัวแดงแดง เขากำ มันเขากำ มันหำสั่งก็เจ้าเอิ้น แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะจ้ะ แค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากกันเอาไปเป็นตัวอย่างก็เฮ็ดจังซี่เด้อจ้ะแต่ว่าหันบำรุงรักษาดีๆ อันนี้มันขาดการนั่น ดูแลมันจ้ะนี่บ่ได้ใส่หยังปลูกธรรมชาติแม่จ้ะนี่ เก็บอันมันแล้วก็สิพาไปกลนขมิ้นพี่น้องไป เอา โอ้เก็บขมิ้นบัดนี้ ว่ามันสิเป็นหัวบ่ เกษตรจำเป็น เกษตรจำเป็น มีหัวไหม เอา หักซ้ำ มีหัวจ้ะพี่น้อง มีหัวอยู่ มันกำลังเอา เป็นหัวดีอยู่จัน เป็นหัวดีอยู่ สม เอานี่กัน เป็นหัวดีอยู่จันเป็นหัวดีอยู่ หัวมัน ต้นใหญ่ ขมิ้นเหลือง กินก็ได้ ทาตุ่มก็ได้ เกษตรจำเป็นก็ปลูก กินปลูก ปลูกตุ้ม <laughs> นั่น หัวมัน เกษตรบ่ได้ใส่ปุ๋ย เอาเงานี่บัดนี้ จั่งปลอดสารพิษ เฮากินเฮาจั่งบ่ เบิ่งจ้ะพี่น้องหัวมัน โอ้ หัว เอาซึ่งแตก พูดนะ หัวนะ เบิ่งจ้ะบัดนี้ ขุดแล้วแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้อง หัวมันกอง พูดนะจ้ะ เบิ่งดู ยังมีอีกกองหนึ่งอยู่จ้ะ พูน เอาไปล้างน้ำไว้ จ้ะ เกษตรจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ขมิ้น ขมิ้นคุณประโยชน์หลาย กินก็ได้จ้ะ ทาตุ่ม ทาแก้คันแก้ไข้ สมัยพ่อแม่เฮายังอันนี้เพิ่นบ่ใส่ดอกยาหมอเพิ่นใส่แต่ขมิ้นนี่ละจ้ะ ผู้ใดอยากได้อันไปเฮ็ดพันธุ์ก็ติดต่อเข้ามาเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ทางช่องเคียงนา channel เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งจ้ะหัวมันนะ ปลูกวังบ่ทันโดนเด้จ้ะ แต่ว่าก็สิสามเดือนแล้วล่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้แหน่จ้ะ ช่องน้อยๆก็เด้อ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า